อันนี้ร้อนจริง
อะไร ยิ่งร้อนอยู่นะ
ฉีกเข้าไป ครับกลับมาพบกับพวกเราอีกแล้วครับ เดี๋ยวรู้เลยครับ เห็นแบบนี้เหมือนเดิมครับช่วงรีวิว
ต้องรีวิว
วันนี้มีอะไรมานำเสนอครับ
อันนี้ช่วงของผมเลย ผมกลับมาพังงานเรื่องเป็นพ่อครัว
คุณเลย เฮ้ย
เรียกเชฟได้เต็มตัวเลย
นี่ เขาเรียกว่าทวงบัลลังก์กลับคืนมา
ใช่
วันนี้มีอะไรมานำเสนอครับ
มา อันนี้ก็เป็นชุดครัวผมเองฮะ ชุดครัวของ Coleman อันนี้จะเป็น
นี่
Coleman All in One Kitchen Table
เฮ้ย เย้เก้
อันนี้ราคาเท่าไหร่เดี๋ยวขึ้นให้ดูครับ ไม่ได้ แล้วก็มีเตาตัวนี้
<laughs> แล้วอีกตัวหนึ่งอ่ะ
อันนี้เตาที่ใช้กับตัวนี้ไง
อ๋อคู่กันคู่กัน
เดี๋ยวให้ดู อันนี้จะเป็นสี limited นะ เป็น Indigo
Yellow
ซีรีส์มอนโล
Yellow
ที่จริงมันมีตัวธรรมดาด้วย มีเขียวแดง
อ่ะ
ธรรมดา อันนี้เป็น power
โอ้เลย
house two burner
จัด limited ไปเลย
มา
อ่ะครับโต๊ะ Coleman นะฮะ all in one โอ้โหชื่ออย่างเท่ครับโลโก้เนี่ยเป็นไงโอ้โหดูครับ
นี่ โต๊ะฟีเจอร์ก็จะมีแขวนตะเกียงได้ แขวนเครื่องอันนี้ได้แล้วก็มี
อุปกรณ์เครื่องครัวได้ความสูงมาเดี๋ยวเราเปิดให้ดูกันเลยดีกว่า
โต๊ะ
น้ำหนักตัวนี้อยู่ที่ 6.7 กิโล
เฮ้ย
เฮ้ยรู้ได้ไงวะ
มันเขียนอยู่ข้างหน้ากล่อง
เขียวนะเอกลักษณ์เลยนะโคแมนในแห้วอ่ะ
แกะดูข้างในเลยเพื่อไม่ให้การเสียนาฬิกา
เสียเวลา นี่ฮะแม่หูยดูดิ
โอ้ย
อันนี้เขาเรียกว่าลายโมเสส
โหดู เชี่ย
เป็นลาย top โมเสส
นี่โหสวยมากเลยดูโลโก้เขาดิสกรีนแบบอย่างดีนะ
โหนี่ซี
CNC อย่างดีนะ
มาเลยนะ ก็มา
มา
ดูวิธีการกางกันเนี่ยก็ไม่มีอะไรนะก็มีโต๊ะ
กับ
all in one คืออยู่ในนี้อันเดียวเลยนะไอชุดทัวร์
ชุดเดียวจบ
มีกระเป๋าเจมส์บอนด์เหมือนกระเป๋าปืน
ไหนลองถือดูสิ
เปิดมา
โอ้ยอ้าวนี่คือข้างในฮะก็จะมีทางด้านของขาฮะ
แล้วก็ เรียบร้อย
ขาเอ่ยเสาเอ่ย
อันนี้จะเป็นตัวขาแขวนตะเกียง
ครับ
แขวนตะเกียงหนึ่งอันจะมีขาตัวนี้มานะ
สี่ ขาคือติดมากับตัว
อันนี้ตัวก็คือขาตัวที่ต่อให้สูงขึ้นอีก4ต้น แล้วก็จะมีตะแกรง
แดง
เดี๋ยวทำอะไรเดี๋ยวเราให้ดูตะแกรงตัวนี้
มีตัวนี้อีก
อันนี้ก็จะเป็นตัวขา
ขาแยก
แยกออกไป แล้วก็มีตะข่าย
ตะขอเอ่ย
อันนี้เอาไว้แขวนของ
แขวนชุดครัว
แล้วก็มีโต๊ะง่ายๆเลยวิธีการกางให้ดูนะ ก็จะได้ประมาณสูงประมาณนี้จริงมันเป็นโต๊ะได้ด้วยนะเห็นไหม ถ้าเราไม่เป็นโต๊ะครัวก็เป็นโต๊ะก็ได้แต่วันนี้เราจะมาทำโต๊ะครัวดิทีนี้เรามาต่อขา
คือใช้เป็นโต๊ะก็ได้ ไหนฮะ
ล็อกตอนเรียบเก็บมันจะมีตัวเราเกี่ยวไว้
นี่ตัวล็อกฮะเกี่ยวสองฝั่ง
การมันพับเข้าหา
เกี่ยวไว้มัน
ใช่กันพับเข้าหากัน
กัน
โอเค
ก็สูงประมาณนี้ ประมาณนี้
เอว
<laughs> ประมาณนี้อ่ะ
ต่อไป
ต่อไป จะมี อันนี้ก็จะเป็นตัวกันลื่นที่ไว้วางเตาเห็นไหมจะมีสองอันเดี๋ยวเรา มาประกอบตัวที่มันใช้วางเตาก่อนนี่ตัวแขวน
นี่ตัวแขวน ตาข่ายคอ
อันนี้เราก็ไม่เคยกาง
ยืด
อ๋อนี่ มาอัตโนมัติเลยนะนี่มันจะประคับอย่างนี้
เนี่ยครับ
เราดึงอย่างนี้ ปึ๊บเอ้ย
อ๋อขาจะไปเองเลย
ใช่
ทีนี้เราสามารถเลือกได้ว่าจะเอาเตาไว้ทางขวาหรือว่าทางนู้น
ไว้ทางไหน
เราก็ลอง
นี่เราไว้ทางขวานี่ มันก็จะมี
นี่มันจะมีลูกยางเห็นไหมลูกยางนี้แล้วก็ต่อเข้าไปล็อก ป๊อกแค่นี้เอง
สองฝั่งเฮ้ยง่ายนะ
ต่อเป็นชื่อผม
ต่อป๊อกป๊อก นี่ก็ยืดให้สุด
นี่ตัวนี้ ยืดได้ตัว ทีนี้เราก็นำตัวนี้ที่เราบอกกันลื่นมาวาง
ไว้ว่าเราจะไว้ ขนาดเตาขนาดไหนก็ลองวัดดูนะฮะ
อ๋อ ไอตัวกระลื่นผมว่าก็กันขามันถ่างหุบเข้าหากันด้วย
เฮ้ยนี่ก็จะเป็นตัวแขวนของ แขวนของงงใช่ไหมว่ามันจะแขวนยังไงเดี๋ยวทำให้ดู ก็จะมีห่วง เป็นคล้ายๆตัว S นะที่มาให้แต่
แต่ถ้าหมดห่วงอ่ะ
หมดห่วงก็
โปรดพูดความจริงให้ฉันได้ยินว่ารักเขาจริงก่อนที่จะไปฉันได้ซึ้งได้ทราบอีกครั้ง
ไม่ต้องห่วงฉันมันจะมีขามาให้ในตัวไหมอย่างนี้
ปึ๊บ
นี่แล้วมันจะมีรูเห็นไหมรูนี่มีด้านเดียวนะเป็นรูห่วงไว้ให้เราเสียบ
ปึ๊บ เนี่ยห่วงน้อยๆเนี่ย
จะประมาณนี้
ต่อไป
อันนี้ตะแกรงแล้วตะแกรง
ตะกงตะแกรง
เอาด้านนี้นะถ้าด้านนี้พอใส่ของแล้วมันจะ
พับ
พับเอาด้านนี้ขึ้น แล้วทีนี้เราก็ปรับองศาเก้าอี้แล้วเห็นแล้วมันจะมีตะขอ
เก้าอี้นี่ฮะ
หมุนเข้ามาหากัน
หากันแล้วก็ปรับให้มันเข้ากันนะฮะ
แล้วก็ใส่เข้าไป
ปึ๊บ
เข้ามา ตัวนี้ก็จะเป็นข้อดีอย่างหนึ่งคือการขาโต๊ะข่างด้วย
โอเค เอ้ยแข็งแรง
ก็จะวางของได้
วางมุ้งวางหม้อวางอะไรได้ฮะ
ตาข่าย
ตะข่ายดักฝัน
เยอะ
ดักกูเนี่ยแหละเริ่มหน้ามืดแล้ว
ลุกบ่อย
มันจะมีรูใช่ไหมน่าจะเป็นรูนี้ นี่รู เหลืออีกอย่างหนึ่งก็คือเสาตะเกียงฮะ
สุดท้ายและท้ายสุด
ก่อนที่เราจะเป็นลมไป อะไรวะ ยิ่งมันร้อนอยู่นะ
ขี่เข้าไป
ก็รณรงค์ให้ใช้ พลาสติกน้อยลงนะครับก็อย่าไปใช้มันเยอะมันแกะยาก
ใช่ครับ อ่ะสุดท้ายและท้ายสุด
ร้อน เห็นไหมมันจะมีรูสองอัน แล้วก็ใส่เข้าไป
โอ้
แล้วก็ดันเหมือนเดิมฮะดันแบบป๊อก
แล้วก็ล็อก
นี
เฮ้ยอ๋อแล้วก็ตีตุ๊กแกรัดไว้
่ ทีนี้โต๊ะก็ประมาณนี้รูปทรงก็หน้าตาเป็นอย่างเงี้ย
อ่ะต่อไป
ก็คือ Coleman Freedom Standard Equipment เป็น Powerhouse 2 Burner นะใช้ 2 Burner ก็คือใช้แก๊สกระป๋อง 2 อัน
ฮะ
ต้องบอกอีกทีนี่คือซีรีส์ของ Indigo Monroe
โอ้สวยจริง
ก็คืออย่างที่เราเคยรีวิวไอ้ตะเกียงไปตะเกียง
อันนั้นก็ Indigo เหมือนกัน
ไอ้ ใช่ วิธีการตัวนี้มันไม่ต้องประกอบอะไรครับ
เฮ้ย
มันสามารถใช้ได้เลยมันน่าจะเปิดตรงนี้ น่าจะเป็นแม่เหล็กปะ มันเป็นตัวล็อกเนี่ยมันเป็นตัวนี้ หนีบเสียบเข้าไปถ่างไว้แค่นั้นเองสังเกตว่าตรงนี้มันจะมี ให้นิ้วเข้าไง เราล็อก ก็กดเข้าไป แค่นั้นแล้วก็ดึงออกมา ปึ๊บ
Okay.
มาดูด้านในกันด้านในก็จะมีตะแกรงให้อันนึง โอ้หน้าตาแบบสะอาดสะอ้านจริงนะเวลาของที่แบบใหม่ๆแล้วไม่ใช้ชอบจริงๆไม่ต้องประกอบอะไรมากฮะแค่เอาตัวนี้ลงมา ก็วางลงไปแค่นั้นเอง มันวางได้ด้านเดียวอยู่แล้วนะอีกด้านหนึ่ง ก็เอาไว้เก็บไอ้ด้านหนึ่งน่าเอาไว้เก็บเพราะว่ามันจะโก่งไงเนี่ยถ้าอย่างเงี้ยคือเก็บมันจะสามารถปิดได้
อืม
แต่เวลาใช้เราต้องกลับด้านขึ้นมา วางเตา
สีสวยอ่ะ
ถ้าจะให้สวยต้องมันมีแก๊สกระป๋องมอนโลด้วยนะ
อันนี้เอาไว้บังลมบังอะไรเนี่ย
นี่มันจะเป็นตัวหนีบแบบวิธีก็คือใช่ครับบังลมแล้วก็ทำให้ตัวนี้มันเป็นขาตั้งตัวนี้ด้วย
กดมันหน่อยกดมันหน่อย ใหม่ๆอาจจะฟิต
อืมแล้วตอนถอดล่ะ
พังเขาให้แล้ว
<laughs>
อ่ะ
นี่
หน้าตาก็เป็นประมาณนี้
ก็มายกมาวางตรงนี้
เฮ้ย
ก็จะได้ประมาณนี้ดูเดี๋ยวเราใส่แก๊สให้ดู มันมีขาตั้งด้วยเห็นไหมข้างล่าง
นี่
ปักล็อกดึงมาล็อกมันล็อกอัตโนมัติปึ๊ก
โอ้ย
ก็ถ้าเราไม่มีโต๊ะตัวนี้ถามว่ามันใช้ได้ไหมมันก็ไม่
ใช้ตั้งพื้นได้เลย
ก็ตั้งพื้นได้
เฮ้ยอันนี้ถือว่าเฟี้ยวนะ
ระดับเนี้ย เวลาใส่กระป๋องมันจะเดี๋ยวเราใส่กระป๋องแก๊สให้ดู
พอดีกับถังแก๊สกระป๋องแก๊สเลย อ่ะ
ตัวนี้ใช้แก๊สซาลาเปานะ
ทั้งหมด
จะกี่อันก็ได้ที่จริงใช้อันเดียวก็ได้เพราะว่าถ้าเราใช้แค่หัวเดียวนะ
อ่ะเสร็จแล้ว
ประมาณตึงๆนะนี่เดี๋ยวเราให้ดูก่อนว่าเราใช้ขาตั้งแก๊สมันก็จะลอยอยู่อย่างนี้ไม่ถึงพื้นนะ อ้าวแล้วทีนี้ <laughs> เรากางขาแล้วถามว่าใส่
เราจะปิดได้หรือเปล่า
เป่าใส่
เราเอาแก๊สออก
ไม่ได้นะฮะ
ไม่ได้
ก็คือแนะนำให้พับขาก่อนนะแล้วค่อยใส่กระป๋องแก๊ส อ่ะใส่กระป๋องแก๊สเสร็จแล้ว
ไป นี้เราก็วางเลยปึ๊บ
นี่เข้าเซต
นี่ก็เซตฮะเซตขาดูเราจะเอาขนาดไหน อะไรยังไงก็ลองเลือกดู
อ๋อนี่มันจะมีขาด้วยนะเห็นไหม ขาตัวนี้ เราเอาไว้ล็อกไม่ให้มันเลื่อนอีกทีหนึ่ง
อ๋อมีรูให้เข้าไปเลย
เข้าให้มันล็อกไม่ให้ตัวมันเลื่อนไง
ให้มันล็อกกับขา
เนี่ยก็จะเป็นประมาณนี้นะมันจะไปเกี่ยวแล้วก็ค่อมไว้
อ๋อเออ
แต่ทีนี้มันก็ไม่ดิ้นมันจะไม่ดิ้น ก็จะได้ประมาณนี้เดี๋ยวเราจุดให้ดูว่าไฟแรงประมาณไหน
เทส
โหเนี่ยอันนี้คือติดแล้วนะแต่ไม่เห็น
มองไม่เห็น
ฟังเสียงเอากัน
เห็นละ บุ้ง
โหแก๊สแรงดีมากเลยนะ
แรงนะ
อุ้ยร้อน
หนึ่งกระป๋องสามารถใช้สองหัวได้ไหมครับ
หนึ่งกระป๋องไม่ได้นะว่าไม่ได้เพราะว่ามันต่อตรงนี้แล้วขึ้นมาเลย
ต่อตรงกับหัวเลย ถือว่าแรง แรงจุดติดง่าย
อ่ะเดี๋ยวดูตรงนี้มีที่แขวนใช่ไหมเราแถมให้อีกนิดนึง มีตัวแขวนละอันนี้เราก็จะเป็น
โคแมน
Coleman Cooking Toolset 2 เป็นซีรีส์2อะไรไม่รู้เดี๋ยวมาแกะให้ดูเลยอันนี้ก็เพิ่งซื้อมาใหม่เหมือนกันอันนี้หลุดธีมเลยนะเป็นสีส้มราคาเท่าไหร่ขึ้นให้ดู
จริง อ่ะ
นี่ตรงนี้ มาดูกันว่าข้างในจะมีอะไรให้เราบ้างนะ
นี่
แรกก็เป็นที่คีบ
ที่คีบเอ้ย
ดู detail ก่อน
ห้อยเลย
detail ก่อน นะ
สวย
มันยิงมานะ Coleman
ว้าว
ที่คีบหนึ่งอัน
ต่อไป
อันนี้ก็ที่คีบเหมือนกันจะคีบเล็กป่ะเอาไว้คีบอะไรไม่รู้
คีบถ่าน
คีบถ่าน
ที่ฐานเนาะเออว่ะ
ใช่คีบถ่านคีบถ่าน
ก็มียิงเลเซอร์เหมือนกันนะ
สวย
ไม่ไง สวยครบเซ็ต นี่เป็นกระบวย
กระบวย
นี่เป็นไงโลโก้สีส้มด้ามสีส้ม
ส่วนด้านหลังมีเขียนอะไรด้วยนะ
stainless steel นะ
อื
Made in China ก็มี
ม
Coleman อีกแล้ว แขวนอีกมาพอให้อ่ะชิ้นสุดท้าย
สุดท้าย
อันนี้ก็จะเป็น
หลิวเต๋อหัว
ตะหลิว
เหมือนกัน โลโก้อย่างดี
ใช่มันน่าจะเหมือนกัน เอ้ย ครบ
เอ้ยมันยังว่างอยู่อันหนึ่งอ่ะ
อันนี้เอาไว้แขวนเนื้อ
ก้อยลาบก้อยซอยแซ่แขวนได้หมด
เอาไป พวกผ้าคีริ้วพวกนี้ นี่ฮะก็จบไป3ชิ้นฮะกับชุด
โคแมนในแห้ว
อุปกรณ์ครัว
อุปกรณ์ครัวที่เขามาทวงบัลลังก์
ใช่
ในครั้งนี้ครับ
ในการทำครัวฮะของเรากลับแล้วเดี๋ยวดูเลยว่าจะทำเมนูอะไรให้กินก็ใครที่อยากมีโต๊ะครัวเคลื่อนที่อย่างนี้นะ
ต้องสะเทือนบอกเลย ครับผม
สำหรับแบรนด์ Coleman ก็ไปหาซื้อกันมาได้ฮะ
ใช่
กับชุด Coleman All in One Powerhouse 2 Burner ก็คือเป็นเตาแก๊สนี้ใช้แก๊สกระป๋องซาลาเปานะแล้วก็มีชุด
ครับผม ใช่ครับ
Cooking Set
cooking ใช่ครับ cooking cat crew
ก็ ครบเลยก็คือไหนๆก็ไหนๆแล้วก็ให้มันครบเซตเลยนะ
ชุดครัวถือว่า Coleman เป็นอีกหนึ่งแบรนด์ที่ถูกและดี และการดีไซน์สวย ถือว่าผ่าน สำหรับวันนี้ใครที่ชอบครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามพวกเราด้วยครับ เดี๋ยวรู้เลยนะฮะว่าจะช่องทาง Facebook YouTube Instagram Tumblr โอ้โห TikTok มีหมดนะฮะ ครับเดี๋ยว เราจะมีอะไรให้รีวิวอีกเดี๋ยวก็หรือใครอยากให้เรารีวิวอะไรก็ติดต่อเข้ามาได้ครับตามเบอร์ด้านล่างนี้สำหรับวันนี้พวกเราเดี๋ยวเลยลาไปก่อนกับเชฟป๊อกที่เขามาทวงบัลลังก์ความเป็นเชฟใน รายการของเราเดี๋ยวรู้เลยครับส่วนนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ